สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพิบัติภัยนะครับ ทางปากใต้บ้านเรานะครับที่ มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจ นะครับในภัยพิบัติทางด้านอุทกภัยนะครับ แล้วก็ขอให้บ้านเมืองนะครับ ทางปากใต้กลับคืนเข้าสู่สภาพ เดิมนะครับ โดยเร็วนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจจากทางช่องภคินชาแนลนะครับ ใกล้แล้วนะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะถึงมหกรรมกีฬาซีเกมนะครับ ล่าสุดนะครับดาโตเสรีชัยภักดีศิริวัฒน์นะครับ CEO หัวหน้าสำนักงานซีเกมนะครับเผยกับกัมพูชา นะครับว่าต้องรับสภาพถูกลงโทษนะครับหลังจากถอนตัวแข่งขัน 9 ชนิดกีฬาในกีฬาซีเกม 2025 ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งนะครับนายชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นะครับ ได้บอกว่าถือว่าเป็นการทำผิดกฎนะครับที่ถอนตัวหลังจากยืนยันรายชื่อนักกีฬาเข้าสู่ระบบแล้วนะ คือเป็นการส่งเข้ามาสู่ระบบแล้ว แล้วก็มีการถอนตัวนะครับ นี่เป็นการกระทำผิดอย่างชัดเจนนะครับ ผลของการกระทำผิดดังกล่าวนะจึงเกิด ข้อบทลงโทษนะครับ เกิดขึ้นโดยเฉพาะกีฬาประเภทเซปักตะกร้อซึ่งสหพันธ์เซปักตะกร้อโลกและเอเชียได้สั่งแบนกัมพูชา ห้ามเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกมที่ญี่ปุ่นในปีหน้าด้วยนะครับ ส่วนการแข่งขันกีฬาอื่นที่ถอนตัวไปนะครับ ก็จะขึ้นอยู่การพิจารณาของสหพันธ์กีฬานั้นๆ ว่าจะปรับเป็นเงินหรือลงโทษทางอื่นต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกัมพูชายังยืนยันว่ามีความตั้งใจที่จะเข้าร่วมแข่งขันอีก 12 ชนิดกีฬาที่เหลือ คือว่ายน้ำกรีฑาและประเภทอีสปอร์ต ซึ่งส่วนมากจะเป็นกีฬาประเภทเดี่ยวนะครับ ไม่ใช่ประเภททีม ผมก็นึกว่าถอนออกหมดแล้วนะครับ ถอนออกแค่ 8 ประเภทนะครับ ซึ่งเป็นกีฬาประเภททีมเป็นส่วนใหญ่ ส่วนกีฬาประเภทเดี่ยวเนี่ยก็ยังส่งอีก 12 ชนิดกีฬานะครับ ก็ รอดูครับว่าจะมีอะไรบ้างนะที่กัมพูชาจะเข้ามาร่วมแข่งขันนะครับ จะเกิดปัญหาอะไรบ้างก็ยังไม่รู้ครับ หลังจากที่กัมพูชาถอนตัวฟุตบอลชายนะครับ หลังจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ใน 8 ชนิดกีฬาส่งผลให้ต้องมีการปรับโครงสร้างการแข่งขันใหม่นะ ที่ได้มีการจับสลากแบ่งสายกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเดิมนะครับกลุ่ม A จะเหลือเพียง 2 ทีมนะครับ โดยไทย จะร่วมสายกับติมอร์เลสเตนะครับ หลังจากการถอนตัวกัมพูชาทำให้กลุ่ม A เนี่ยเกิดปัญหาครับทำให้คณะกรรมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 นะครับ จะต้องเร่งประชุมเร่งด่วน ให้มีมตินะครับ ดังนี้นะครับ เป็นการแบ่งสายกลุ่มใหม่นะครับของกีฬาประเภทฟุตบอลนะครับ ในกีฬาซีเกมครั้งนี้โดยกลุ่ม A นะครับประกอบไปด้วยไทยติมอร์เลสเตสิงคโปร์นะครับกลุ่ม B เวียดนามมาเลลาว กลุ่ม C อินโดเมียนมาและฟิลิปปินส์ทำให้เหลือ 9 ทีมนะครับแบ่งเป็น 3 กลุ่มกลุ่มละ 3 ทีมพอดีครับลงตัว โดยนะครับในกลุ่ม A นะไทยติมอร์เลสเต นะครับได้ดึงสิงคโปร์เข้ามาในกลุ่มนี้แทนกัมพูชานะครับทำให้ไม่ต้องมีกลุ่มไหนเกินเป็น4ทีมนะก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับจะได้ลงตัวแข่งเท่ากันทุกกลุ่มนะครับ โดยนะครับ ในแมตช์แรกเลยนะครับทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับติมอร์เลสเตในวันที่3ธันวาคมนะครับเหลือเวลาอีกแค่ 4-5 วันเนี่ย ในเวลา 19 นาฬิกานะครับ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ช่องถ่ายทอดสดนะครับฟังให้ดีนะครับช่องถ่ายทอดสด ฟุตบอลนะครับในกีฬาซีเกมในทุกแมตช์นะครับที่ทีมไทยลงแข่งขัน ติดตามได้ทางช่อง 3 นะครับ และ NBT นะครับ ส่วนการถ่ายทอดทางออนไลน์นะครับก็จะมี True Vision Now แล้วก็ T Sport 7 นะครับสามารถ ชมได้นะครับตามความสะดวกของท่านนะครับสำหรับรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศ จะทำการแข่งขันณสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานคร ในวันที่ 15 18 และ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็ติดตามชมกันได้ครับผม คิดว่านะตอนแรกก็นึกว่ากัมพูชาถอนทั้งหมดนะ ก็ยังจะเห็นขบวนพาเหรดนักกีฬากัมพูชาลงมาเดินในสนามวันเปิดการแข่งขันเหมือนเดิมเลยครับท่าน ก็เหลืออีก12ประเภทกีฬานะที่เขายังส่งอยู่กีฬาประเภททีมใหญ่ๆเซปักตะกร้อวอลเลย์บอลฟุตบอลเขาถอนหมดเลยครับ เป็นลักษณะที่ กัมพูชาเองเนี่ย นะครับถอนเข้ามาแล้วมันทำให้เกิดปัญหาเพราะว่ามีการเสนอรายชื่อมาแล้วมีการแบ่งกลุ่มเรียบร้อยแล้ว การถอนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการทำผิดกฎครับกับสมาพันธ์กีฬาหลายๆประเภท ทำให้เกิดการลงโทษอย่างที่ผมกล่าวถึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นมหกรรมกีฬาซีเกมที่เราจะต้องช่วยกันดูแลนะครับในการแข่งขันที่บ้านเราในครั้งนี้ซีเกมครั้งที่33ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะก็รอดูแล้วกัน นะครับผมดูแล้วนะเป็นห่วง ที่เราเห็นได้ชัดเจนว่า กัมพูชาเนี่ย นะครับเป็นประเทศหนึ่งในย่านอาเซียนเนี่ย เมื่อวานนี้ผมเห็นนะครับมี นะครับเจ้าหน้าที่นะครับของ ตัวแทนองค์กรสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาเนี่ย นะครับได้ไปฟ้องอินโดนีเซียว่าไทยเนี่ย นะครับเป็นตัวการในการทำให้อาเซียนของเราแตกแยก ที่จริงแล้ว ผมดูแล้วมันค่อนข้างจะทุกส่วน นะครับที่เขาประกาศในบ้านเมืองเขาว่าเราเป็นผู้รุกราน ทุกสิ่งทุกอย่างที่กัมพูชาทำตอนนี้นะครับรวมทั้งกับเวียดนามด้วยเนี่ย ผมคิดว่ามันอยู่ในจุดที่กัมพูชาเองสุ่มเสี่ยงนะกับหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นกับประเทศของเขา นะครับเราก็รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามในวันที่3นี้แล้วครับร่วมให้กำลังใจฟุตบอล ทีมของโค้ชวังนะครับช่วยกันนะครับให้กำลังใจ เพราะว่าน้องๆกลุ่มนี้เป็นนะครับ ทรัพยากรอันมีค่านะครับของไทยเราที่ต่อไปนะผมคิดว่าเขาจะเป็นนักเตะ ในสโมสรที่ชื่อดังนะ คือจริงๆแล้ว U17 เมื่อวานที่แข่งไปเนี่ยนะครับผมพูดในรายการของผมเมื่อคลิปที่แล้วว่า เราต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติกันอย่างเร่งด่วนเลย นะครับอย่าให้ภาพบังตาลวงตาต่างๆเนี่ยมาปิดบังสายตาเราเด็ดขาด เพราะว่าตอนนี้เยาวชนของเราเนี่ยแม้กระทั่งรุ่นเล็กสุด U12 เราก็แพ้ให้กับเราไปแล้วครับเสียแชมป์ในบ้านนะในการแข่งขันกีฬา ฟุตบอลนะประเภท U12 นะ ตรงจุดนี้เราต้องเล็งเห็นแล้วนะครับว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไร ทัศนคติครับ หลายคนก็สงสัยว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไร เรื่องทัศนคติครับ วิธีการแก้ทัศนคตินะผมจะบอกเพื่อนเลยนะแก้ไม่ยาก ถ้าเราคิดคลุมเครือตอนนี้เหมือนเราอยู่ในโลกมืด คนอยู่ในโลกมืดเหมือนตาบอดคลำช้าง พอคลำช้างไม่ถูกก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรว่าเอ๊ะทำไมเด็กเราอยู่17เนี่ยแข่งกับเติร์กเมนิสถานทำไมถึงแพ้หลุดลุ่ยขนาดนั้นนะ ทั้งที่เติร์กเมนิสถานเนี่ยนะครับไม่ได้ เป็นทีมที่แข็งแกร่งอะไรนะครับบางคนว่าไม่ได้หลุดลุ่ยหรอกนะครับแค่ 3-2 ไม่หลุดลุ่ยได้ไงครับเขานำ 3-0 มาจนจะหมดเวลาแล้วครึ่งหลังแล้วเพิ่งมาตีโต้ได้2ลูกอ่ะ นะครับตรงจุดนี้มันเห็นชัดเจนว่าถ้าเราเจอเอเชียระดับท็อปเราหลุดลุ่ยแน่ครับ จุดนี้เนี่ยถ้าเราตาบอดคลำช้างกันอยู่เราจะมองไม่เห็นเลยว่าจะแก้อย่างไร นะครับมหกรรมกีฬาซีเกมไม่ใช่เครื่องวัดอะไรเลยนะครับสมมุติว่าเราได้แชมป์ซีเกมเราก็อย่ากระหยิ่มใจว่าเราเก่ง ถึงเรานะครับสามารถเข้าชิง AFF หรือได้แชมป์ AFF เราก็อย่าคิดว่าเราเก่ง จุดนี้พอเปิดโลกออกไปแล้วเราอย่าลืมเราอย่าทำเป็นลืมว่าเราต้องแข่งขันกับเอเชียและแข่งขันกับระดับโลก เพราะเราเป็นประเทศหนึ่งบนโลกใบนี้นะ พอเราไปเจอทีมอย่างอุซเบกิสถานเจอญี่ปุ่นเจอเกาหลีเนี่ยเราอยู่คนละชั้นกับเขาอะแล้วเราก็ทำเป็นลืมตัดออกไปนะครับคือเราทำเป็นลืมอะ เราทำเป็นไม่รู้เรื่องว่าทีมไทยเราเนี่ยคนละชั้นกับกาตาร์กับซาอุไปเตะเขาไม่ได้เลย นะครับเราทำเป็นลืมนะ แล้วเราก็มาชัยโยโห่ร้องในชัยชนะหรือผลงานที่ดีของเราในซีเกมหรือใน AFF นี่เป็นสิ่งที่เราหลอกตัวเอง ทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเหรอครับเพื่อนๆ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับสิ่งที่เกิดแบบนี้เพราะว่าเราตาบอดคลำช้างไง เพราะคนที่ไม่รู้จะหาทางออกไม่ได้เลยจะวนเวียนอยู่ในโลกที่เราอยากจะลืม อยากจะลืมความผิดพลาดที่เราไปฟุตบอลโลกไม่ได้อยากจะลืมที่เรานะครับห่างชั้นกับอุซเบย์ได้ไงนะที่10 ปีที่แล้วอุซเบย์ยังสูสีกับเราอยู่เลย30 ปีที่แล้วเรายังพอสู้ญี่ปุ่นได้30 ปีที่แล้วเรายังพอสูสีสู้กันได้กับเกาหลีแต่ทำไมตอนนี้มันห่างกันคนละฟ้ากับเหวเลยครับ เราอย่าทำเป็นลืมนะ เราอย่าทำเป็นว่าตัดออกจาก โลกใบนั้นไปเลยแล้วเรามาพัฒนาเยาวชน เราก็มาก้มหน้าก้มตาพัฒนาเยาวชนเราจะแบบหน้ามืดตามัวตาบอดอยู่ในบ้านเราเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมครับ วิธีแก้มันง่ายนิดเดียวทำความเข้าใจ Quaternity ทันทีครับ Quaternity 4 ข้อมันช่วยท่านได้ คือข้อที่ 1 ทีมชาติไทยชุดใหญ่ต้องแข็งแกร่งที่สุด ข้อที่2นะต้องพัฒนาเยาวชนขึ้นสู่ระดับลีกอาชีพเท่านั้นครับ คำว่าพัฒนาขึ้นสู่ลีกอาชีพ มันจะบังคับท่านเองให้เด็กเรา speed เร็วขึ้นร่างกายแข็งแกร่งขึ้น เพราะในลีกอาชีพนะอย่างในบุรีรัมย์ตอนนี้กำลังซื้อตัวนักเตะนะครับจากลูเวนนะทีมเดียวกันของเจ้าแบงค์เข้ามาในทีมอีกแล้วครับ เห็นไหมครับว่าทีมโปรเขาสร้างกันยังไงในสโมสรที่แข็งแกร่งในบ้านเราอย่างบุรีรัมย์ นะครับเราจะมาวนเวียนใช้นักเตะ นะครับอย่างหลับหูหลับตาในบ้านเราเวลาเราไปแข่ง ACL Elite เราก็แพ้อีก การเพาะบ่มเด็กของเราในบ้านเราโดยใช้ทัศนคติใน Quaternity 4 ข้อคือข้อที่ 2 คือต้องปั้นเด็กขึ้นสู่ระดับอาชีพ การแข่งขันกับนักเตะต่างชาติในบุรีรัมย์นะการแข่งขันในนักเตะต่างชาติในราชบุรีสโมสรต่างๆเหล่านี้ มันจะทำให้เด็กเราพัฒนาและแข็งแกร่งขึ้น นี่ต่างหากครับคือจุดประกายให้เราตาสว่าง ทีนี้พอเด็กเราเคยชินในการแข่งขันในระดับอาชีพแล้วเนี่ย ที่ต้องแข่งขันกับนักเตะต่างชาติที่อยู่ในสโมสรในบุรีรัมย์เนี่ย พอเด็กมาติดทีมชาติปุ๊บทัศนคติเด็กจะเปลี่ยนไป การเล่นในทีมชาติมันจะเหมือนซินวาแม็กเซนมาเตะกับเด็กๆบ้านเราในU17 มันจะเหมือนเอราวันกาดิเย่กลับมาร่วมทีมU23 แบบเตะแบบเด็กๆบ้านเราในU23 ผมพูดเร็วนะครับคลิปนี้ใครจะเข้าใจก็เข้าใจนะ นั่นคือข้อแตกต่างของคำว่ามืออาชีพกับสมัครเล่น ถ้าวันนี้เรายังก้มหน้าก้มตาพัฒนาเยาวชนเราแบบสมัครเล่นกันอยู่เนี่ย ทีมของโค้ชก็เคิลเมื่อวานแสดงเห็นแล้วว่าเราคือสมัครเล่น เราคือทีมชาติ นะครับ ฟอร์มเราคือทีมชาติ อิตาลีแต่เป็นทีมชาติอิตาลีแบบคนแคระ ทีมชาติอิตาลีในจินตนาการ เวลาไปแข่งแม้กระทั่งซาอุเราก็ อยู่ห่างชั้นนะเขารีบรับแล้ว มันเหมือนเด็กประถมไปแข่งกับเด็กมหาลัยอะ นี่คือสิ่งที่เราต้องแก้ไขโดยด่วนทางด้านทัศนคติ ถ้าเรานึกเองเรานึกไม่ออกหรอกครับ แต่ถ้าเรานึกถึง Quaternity 4 ข้อเราจะรู้ว่าอ๋อเนี่ย key มันในข้อที่2ในการพัฒนาเยาวชนคือปั้นเด็กขึ้นสู่ระดับอาชีพเท่านั้นคำว่าระดับอาชีพจะไม่มีการนะครับมาเล่นแบบนะครับ มาเท่มาเล่นแบบฉันติดทีมชาติแล้ว ฉันเล่นในฟอร์มผู้ใหญ่ แต่ที่จริงฉันยังเด็กอยู่ ฉันวิ่งนะครับก้าวเท้าสั้นๆ แต่ฉันคิดว่าฉันก้าวยาวเหมือนเด็กในยุโรปมันไม่ได้ครับนั่นคือจินตนาการล้วนๆครับ นั่นคือสิ่งที่เรามานั่งนะครับจับเด็กลงมาในกรอบนะครับเหมือนกัดจิ้งหรีดนะลงมาในคอกแล้วเราก็จับเด็กรุ่นเดียวกันตัวเล็กๆมาอยู่ในคอกแล้วกัดกันอย่างเมามัน พอปล่อยจิ้งหรีดตัวนี้ไปสนามใหญ่ก็โดนขย้ำครับ เพราะเราไปเจอตัวที่มันใหญ่กว่าจิ้งหรีดนะ นี่คือการกัดจิ้งหรีดในประเทศของเราต้องเลิกได้แล้วครับ ต้องปล่อยจิ้งหรีดตัวนี้เนี่ยไปสู่สนามใหญ่ในการแข่งขันเพื่อคัดเลือกเข้าสู่ทีมอาชีพ และทีมอาชีพต่างๆ อย่างบุรีรัมย์อย่างราชบุรีนะอย่างหลายๆทีมที่เขามีนักเตะนะครับต่างชาติที่ได้ผลเนี่ยเขาจะขัดเกลาเด็กของเราเอง และเราต้องรวมเด็กของเราเหล่านั้นเนี่ยมา up level ขึ้นอีกในทีมชาติชุดเยาวชนของเรา ดันขึ้นเรื่อยๆและส่งเด็กของเราไปอยู่เมืองนอกและดึงกลับมาติดทีมชาติชุดใหญ่ครับ นี่คือ way ของ Quaternity ที่ท่านต้องเรียนรู้กันได้แล้วครับ คลิปนี้ผมพูดชัดเจนพูดเร็วๆ ใครจะเข้าใจก็เข้าใจ ใครไม่เข้าใจก็จงนะครับมืดต่อไปนะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่เหลือเวลาแล้วในการพัฒนาเยาวชนภายใน และที่สำคัญที่สุดเส้นทางไปสู่ฟุตบอลโลกปี 2030 ที่จะนำมาซึ่งเงินทองและโอกาสสำหรับประเทศของเราเนี่ยเราจะมาวุ่นวายกับเรื่องการสร้างนะครับอัตลักษณ์ไทยหรือการสร้างฟุตบอลไทย ดึงนักเตะจากที2ที3ดึงนักเตะU23ขึ้นมาชุดใหญ่ ทีมชาติไทยของเราไม่ได้อีกแล้ว เราต้องดึงนักเตะจากยุโรปมาทันที ซึ่งเป็นนักเตะไทยทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเดียนสคอกมาพิรวัตรฟินบาวนะ เอริกคาวเนี่ยมาไม่มาเรื่องของเด็กน้องเขาไม่มาก็อย่าดึงมาครับ ถ้ายังจะติดทีมชาติสวีเดนอยู่ก็ปล่อยเขาไปก่อน ผมเชื่อว่าวิงแบ็กฝั่งซ้ายเรายังมี ดึงอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดมาครับ นี่คือนักเตะคลาสสูง ของลีกสวีเดนครับ ดึงเข้ามาได้แล้วครับ รวมทั้งสกอตคอนเซเบิลก็ดึงเข้ามาได้แล้วครับ เราต้องเอามารวมกันนะครับ กับน้องเบนกับน้องแบงค์นะครับ เอามารวมกันนะครับ กับเจ้ากันธนวัฒน์ ทำให้ทีมของเราเนี่ยเป็นทีมสากล เพื่อที่จะเดินทางไปสู่ฟุตบอลโลกให้ได้ทันที ไม่ต้องมาสับสน ไม่ต้องมาสร้างอะไรอีกแล้วในประเทศของเรา นะครับ ปล่อยถ้าเป็นทีมเยาวชน ปล่อยให้สโมสรให้เป็นคนสร้าง ถ้าเป็นทีมชุดใหญ่นะครับ ปล่อยให้สโมสรในยุโรปสร้าง เรามารวมทีมกันและใช้โค้ชของเราเป็นโค้ชเพื่อการลงแท็กติกอย่างเดียวก็พอแล้ว นะครับ นี่คือ way ที่ผมพยายามจะเปิดให้ท่านตาสว่าง ต้องทำทันทีแล้วต้องทำเดี๋ยวนี้ก่อนทุกอย่างมันจะสายเกินไป เราเสียเวลาในการกัดจิ้งหรีดมานานแล้ว ในคอกอาเซียนบ้านเราเนี่ย เราจะต้องปฏิรูปพัฒนานะครับ ทีมของเราให้แข็งแกร่งขึ้นในระบบ Quaternity ต้องทำความเข้าใจโดยด่วนครับ ถ้าไม่งั้นเราจะนะครับสับสนในโลกยุคใหม่ ซึ่งเป็นฟุตบอลยุคใหม่ เราไม่มีเวลาสับสนอะไรอีกต่อไปแล้วครับ
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเข็มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ อินเตอร์เนชั่นแนลคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนาธานเข็มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร